สวัสดีท่านผู้ชม ก็ คนบ้าเห็ดก็เตรียม นึ่งข้าวนะ นึ่งข้าวนึ่งปลานะทุกท่าน คนบ้าเห็ดก็เตรียมนึ่งข้าวนึ่งปลา เตรียมเอาไปนะทุกท่าน วันนี้เรานึ่งข้าวไปเยอะนะทุกท่าน นะเลี้ยงแขกนะ อ่า มีเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรนะทุกท่าน อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะขนของขนอะไร ขึ้นรถนะทุกท่าน ฝนเหมือนจะตกเนาะวันนี้โอ้ยอย่าตกเลย ภาวนา จะไปขนของก่อนทุกท่าน เอาน้ำเอาเครื่องดื่มอะไรขึ้นรถก่อน ไปหลงมาขนแล้ว เอออย่าส่ายหัวสิ อืม อันนี้จะเป็นน้ำดื่มนะทุกท่าน มาเร็วๆหมา มืออีกข้างนึงมันหิ้วไม่ได้นะพี่น้องต้องหนีบเอาแบบนี้นะ เงินกองกลางก็น่าจะไม่รู้พอหรือเปล่านะท่าน เพราะเมื่อวานก็ซื้อขนมเอ้ยซื้อข้าวซื้ออะไร ซื้อกับข้าวซื้ออะไรหมดไปพัน พันกับเจ็ดสิบบาทเมื่อวานนี้ ใช่ไหม อืมเมื่อวานหมดไปพันเจ็ดสิบบาท <coughs> มีค่าไก่ค่าอะไรด้วยนะทุกท่าน นี่จะเป็นน้ำอัดลมนะท่าน เดี๋ยวจะขับรถเลยไปเอาอาหารนะผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำหรอกเดี๋ยวอาบน้ำอาบอะไรก็เตรียมตัวนะท่าน เลยไปเอาอาหารที่ โพนทองซะก่อน ค่าอาหาร เมื่อวานเราจ่ายไปแล้วนะท่าน เออ ค่าอาหารค่าไก่ที่ยังไม่ได้จ่าย มีค่าไก่นะ ส่วนค่าไฟบ้านลุงเลื่อนสิบเก้าบาทให้แกจ่ายเอาเองนะ อืมแล้วก็ค่าไฟบ้านยายแม็กเนี่ยน่าจะ น่าจะไม่ได้จ่ายน่าจะฟรีนะท่านเพราะว่ายอดมันไม่ถึงเดี๋ยวดูก่อน นะถ้าเกิดมีต้องจ่ายนะเดี๋ยวจะ มาคำนวณแล้วก็บวกลบกันอีกทีแล้วค่อยแจ้ง นะครับเออ มันต้องพอนะท่านถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ เดี๋ยวที่เหลือผมใส่ไปเองนะท่านถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่พอนะ ถ้าเกิดเงินกองกลางมันไม่พอเดี๋ยวที่เหลือมันขาดมันขาดเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวผมเพิ่มไปเองนะ เออ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเงิน มีเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่หักค่ากับข้าว นะกับค่าข้าวไปแล้วนะท่านค่าข้าวซื้อมากี่กิโลไม่รู้ กิโล ซื้อข้าวมาหุงด้วยนะท่าน นะครับ เราก็ ทยอยขนของขึ้นรถนะท่าน <coughs> ถ้วยโฟมเด้ไว้ไหน
เราอยู่ในรถหรือช้อนอยู่ในรถหรือ
เพราะว่าเราไปกินข้าวกินอะไรที่บ้านลุงเลื่อนแก อาจจะไม่มีคนล้างนะทุกท่าน ก็เลยใช้เป็นถ้วยโฟมนะ ถ้วยโฟมแล้วก็ช้อนพลาสติกนะ เสร็จงานมันก็แยกย้ายกันจบนะฮะ เอออ่ะโอเคครับทุกท่าน เตรียมของเตรียมอะไรขึ้นรถด้านในอีกนะฮะ ป้ายเป้ยอะไรก็เตรียมหมดแล้วนะฮะทุกท่าน เออ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ